สวัสดีค่ะพบกับช่องแต่พาเที่ยวนะคะวันนี้เราจะพาทุกคนมาเที่ยวน้ำตกนะคะมาเดินป่ากันนะคะตอนนี้เราโทนก็มาถึง
วันนี้นะคะ
จุดที่นัดกันเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็จะขึ้นไปนะคะ ไม่ต้อง นี่นะคะไข่มันละลายนะคะทุกคน
เฮ้ยมันไม่ละลายหรอก
นี่นะคะทุกคนก็เรามาถึงนะคะ
เออบ้านแรกของที่นี่
เราต้องขึ้นไปอีกนะคะ
ทุกคนก็มาได้ครึ่งทางแล้วเราต้องไปอีก
ยังไม่ครึ่งทางเลยค่ะอันนี้แค่เริ่มต้นอยู่เลย
ทาง เว้
โอเคค่ะดู
ไปอีก นี่นะทุกคน เราก็มา
แล้วดูถ่ายน้ำ
ยังไม่ได้ครึ่งทางเลยทุกคน
ครึ่งทาง
ครึ่งทางนี่มันอีกหลายทางเลยนะทุกคน
นี่ดีมากๆเลยนะคะมันเหมือนเรา
เราไปที่โอเตียเนี่ยทุกคนเราต้องขึ้นมาพี่ไม่ขึ้นไม่ได้
เฮ้ย
เฮ้ยเขามีมือมือน้องเพ
เฮ้ยเฮ้ยรองเท้า
รองเท้า ขอบคุณค่ะ ทุกคนเรามาได้ครึ่ง มันมีอีกไหมอ่ะ
นี่นะคะทุกคนอันนี้แค่ชั้นที่หนึ่งนะคะ
ชั้นที่หนึ่งนะทุกคน
เดี๋ยวเราจะทุกคนคะเดี๋ยวเราจะถ่ายรูปให้ทุกคนดูนะคะมาค่ะ
เราจะถ่ายรูปตรงชั้นที่หนึ่งกันก่อนนะทุกคน
บ้านโดน
ทุกคนดูนะ มัน คือแบบ นี่นะทุกคน แค่ชั้นหนึ่งอยู่นะ เราก็จะไป ชั้นสองกันต่อเลยนะคะทุกคน เดี๋ยวจะ
นี่นะคะทุกคนตอนนี้เรากำลังขึ้นมาชั้นสองนะคะโอ้ยทุกคนคะทางมัน แบบสูงมากๆเลยนะคะทุกคน
ตอนนี้ขึ้นไม่ได้
เนี่ยทุกคนนี่นะทุกคน โอ้โอ้ทุกคน นะทุกคนมันสูงมาก ทุกคนคะมันมีประมาณสามชั้นหนึ่งสี่ชั้นนะคะขนาดแค่ชั้นที่สองค่ะทุกคนมันสูงขนาดนี้นะคะ จะขึ้นไปชั้นสามนะคะ ก็เลยถามเขาว่าเราเป็นสไปเดอร์แมนนะคะสไปเดอร์แมนก็ไม่ใช่นะคะทุกคน
เราไม ไปกันแล้วนะทุกคนทุกคน
แต่
มัน
อยู่ที่นี่กันตอนนี้แหละเยอะ เยอะเยอะ
มันยากกว่าที่คิดทุกคน
แต่ก่อนนี่เฮียนั้นมันเชื่อคนแรงเลย
ทุกคนคะ
อุ้ยน้ำเหลือแค่นี้
แล้วผลที่ปรากฏก็คือไม่มีน้ำค่ะ
น้ำเหลือแค่นี้ทุกคน
ให้คนนี้เลยบัวให้ไม่แกเยอะ ถ้าถ้า
น้ำมันน้อยนะคะแต่ทุกคนวิวมันโคตรสวยเลยนะคะ
ทุกคนเราจะถ่ายรูปกันก่อน
เราจะถ่ายรูปแล้วก็ถ่ายรูปฝากให้ทุกคนดูนะคะ สวยมากเลยค่ะทุกคน
ทุกคนถ้าเราไปถึงต้นไม้ต้นนั้นนะคะที่อยู่ บนนู่นนะคะถ้าเราไปถึงถ้าเราไปถึงก็จะเห็นชั้นสี่ชั้นห้านะทุกคนชั้นสามชั้นสี่นะทุกคนแต่เราขี้เกียจไปทุกคน ไม่ไม่ขี้เกียจไปหรอกแต่เราขึ้นไม่ได้เราไม่ได้เป็นสไปเดอร์แมนนะ นั่งพักกันนะทุกคนตอนนี้เรานั่งพักกันนะ
ระวังดูแล้วก็ อีหนูก็ว่า
นี่อันนี้ก็คือห้องหนึ่งนะทุกคน
อย่ามือแพ้มาใหญ่ตาล้อเลยแหละมือมือกว่าเลย
นี่แล้วก็สองคนนี้มาเป็นเพื่อนเรานะทุกคนดู
อย่าแพ้ยินเดียนเลยที่โลใจอย่ามือ
แล้วก็น้ำนี่มีถึงแค่นี้นะทุกคนดูดูดู
โอ้มาเดี๋ยวแพ้
ทุกคนเราก็มาอยู่ อาแกเฮอใต้ใต้ใต้ต้นหมากกันแล้วนะคะมันมีเยอะมากทุกคนมันมีไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่หรอกนะ <laughs> แล้วก็เราก็จะเดินทาง กลับบ้านกันเลยนะคะเพราะว่าตอนนี้เราหิวมากแล้วก็ เราเรา ใช่ตอนเช้าเรายังไม่ได้กินข้าวนะเพราะว่าเราจะกลับไปกินข้าวกันก่อน เราจะกลับไปกินข้าวตรง ตรงไหนไม่รู้นะปีใหม่จะพาไปนะทุกคน รอไปชมตอนกินข้าวกันได้เลยค่ะ ก็มาถึงร้านกันแล้วนะคะทุกคน ชิมให้ดูกัน อร่อยมาก
นี่นะคะคือก๋วยเตี๋ยวเอ้ยก๋วยเตี๋ยวเจ้านะ
ส้มตำ
ส้มตำนี่ค่ะก็คือมีเหลืองน้ำตก เส้นใหญ่น้ำตก วอ
อืมเลย
เส้นเล็กน้ำตกแล้วก็มีเหลืองนะคะ
นี่นะคะทุกคนส้มตำส้มตำ อืมเอาทั้งสองเลยทุกคน
โอเคค่ะแค่นี้ก่อนนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe
แล้ว กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
Hey, there's a way without you and I.